สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีสานสารพันสิพาพี่น้องมาชมฟาร์มหมูของพี่แหม่มเนาะค่ะ มาเบิงวิธีการจัดการสุขาภิบาลของฟาร์มหมู เฮ็ดจังใดมันจังสะอาดเนาะค่ะ พี่น้องลองมาเบิงมาหูจักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะ พี่น้องมา สวัสดีค่ะพี่แหม่ม
ครับ
ค่ะพอดีว่า อยู่นี่ เป็นฟาร์มหมูที่แบบว่าครบวงจรอีหลีค่ะ กันเลยอยากมาหูจักว่าเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงหมูแล้วก็ การจัดการในคอก ในฟาร์มของพี่แหม่ม พี่แหม่ม จุดประสงค์ของพี่แหม่มที่จังอันนี้เขาเอิ่นว่าอีหยังพี่แหม่มอยากรู้จักไหมคะพี่แหม่ม
อันนี้ คืออ่างอาบน้ำหมู หรือหมองหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ส้วมหมู
ส้วมหมู
ครับเวลามันขี่มันเหี่ยวมันก็สิว่าขี่มันเหี่ยวอยู่นี้
อ๋อ
แล้วเราก็ ซักออกแล้วครับ มันก็สิบ่ได้ทำความสะอาดหลาย
ค่ะที่ว่าการจัดการสุขาภิบาล
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็สิบ่ค่อยขี่ข้างบนแต่มี
อ๋อไม่นานมันถึงสะอาดนะพี่เนาะ
ครับ ครับ มันก็สิลงมาขี่อยู่ในน้ำนี้
อื
แล้วก็เพื่อจุดประสงค์อีกหลักตัวหนึ่งก็คือเวลาหมูมันท้องอืด
ม
มันก็สิมากินเพื่อเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปย่อยอาหารใหม่คือกัน
อ๋อ
มันมี
นี่ก็คือการไอ้
ครับ หลักการชีวภาพนำ
หลักการชีวภาพของหมู
ครับเพราะว่าหมูมันบ่มีกระเพาะอาหาร
อ๋อก็คือว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องอืดเขาก็ต้องมากินอันนี้เป็นธรรมชาติของเขา
ครับเขาต้องมากินน้ำขี้น้ำเยี่ยวครับเป็นธรรมชาติ
อ๋อก็คือเป็นธรรมชาติของเขา
เพื่อเอาจุลินทรีย์ที่ถือขับถ่ายออกมาแล้วไปกลับเข้าไปย่อยอาหารใหม่
ค่ะ
เพื่อในการย่อยอาหารของหมู
แล้วบาดที่นี่น้ำชุ่มไอ้ น้ำ อยู่ในนี่นี่เฮาสิระบายไปจังไดคะพี่
แต่โดยการปล่อยตัวนี้ครับนี่ปล่อยตัวนี้มันสิไหลลงไปหา ไอ้ ตัวนั่นก็ลักษณะปล่อยแบบนี้ มันก็สิไหลลงไปหาบ่อ
อ๋อนี่คือการจัดการ
กักของมันเอง ครับ
การจัดการ
แล้วก็เปิดน้ำแล้วก็ล้าง
ค่ะ อืม
มันก็สิไหลลงไป บ่อกัก ขี้หมูก็คือบ่อก๊าซชีวภาพในเป็นก๊าซชีวภาพในตัวพร้อม ที่เป็นบ่อไอ้มักก๊าซชีวภาพนำ
ก็คือไอ้ที่เป็นผ้าดำๆนั่นก็คือว่าเฮาคลุมไอ้อันนี้แม่นบ่ค่ะ
ครับ คุมบ่ให้มันมีกลิ่นครับแล้วก็ถ้ามันเกิดก๊าซชีวภาพเราก็นำมาใส่ได้
แล้วอันนี้แม่นหยังล่ะบาดที่นี่ค่ะคุณพี่แหม่ม
ไป อันนี้บ่อพักครับ
บ่ผักก็คือที่เปิดบางนึงน่ะมันไหลมานี่แม่นบ่ค่ะ
ถ้าเปิดน้ำมันก็สิไหลมานี่ มันก็สิไหลมานี่เขาปิดไว้เพื่อกันแมงวัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ ถ้าเขาเปิดเนี่ยมันก็สิไหลแบบนี้เลย
ค่ะ โอ้
ครับ
นี่ก็คือน้ำที่อยู่ในคอกหมูเนาะค่ะ
ครับ
การจัดการสุขาภิบาล
ครับต้องมีน้ำครับ ถ้าบ่มีน้ำนี่ถ้าเกิดแก๊สนี่แก๊สสิย้อนเข้าคอกหมูเด้
อ๋อ
แก๊สตัวนี้สิย้อนเข้าคอกหมู
ค่ะ ถ้ามันบ่มีน้ำแม่นบ่
ครับต้องเอาน้ำเป็นตัวกักก๊าซบ่ให้ก๊าซนี่ย้อนเข้า
อืม
เล้าหมูเฮา
ก็ได้ความรู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ ถ้ามันเกินก็ต้อง
อ่า
มีที่ปล่อย ถ้าเราบ่ได้ใช้เราก็ต้องปล่อยถิ่มก๊าซ
ปล่อยปลาถิ่มนี่ก็คือว่าจุดนี้คือ
ครับ ถ้าเรายังบ่ใช้ต้องปล่อยก๊าซถิ่มครับ เพราะว่าคำสั้นผ่าสิตึงเกินไปเราก็สิปล่อยตัวนี้
ค่ะ
ไอก๊าซมันก็สิขึ้นเลย
เวลาเราสิเฮ็ดไอ้แก๊สชีวภาพนี่เราก็คือว่าเราประกอบได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ แล้วก็นำไปใส่ไปเลย เอาไปหุงต้มก็ได้ ใส่เครื่องยนต์ก็ได้
โอ้ดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วมันก็สิบ่ค่อยมีกลิ่น
แล้วบัดนี้กากซุมอยู่ในนี่เราสิเฮ็ดจั่งใดคะพี่
ปล่อยไปตากครับ
พี่แหม่ม ปล่อยไปตาก
ปล่อยไปตากอยู่ลานตาก
โอ้
ด้วยการปล่อยตัวพี่
แนะนำ
ปล่อยตัวพี่มันสิไปลานตากหน้าแล้งเขาก็จะมา เอากากมันไปใส่ ไอ้ นี่เขาจะปล่อยออกนี้
อ๋อ
มันจะมีแรงดันออกมาโดยธรรมชาติเลย เพราะว่าเขาวางระดับไว้แต่ทีแรก
อือฮึ ถ้าผู้บ่เข้าใจนี่ก็คือว่าเราก็เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่เฮ็ดบ่ได้เดะนี่แม่นบ่พี่แหม่ม
ครับ ผมก็เลยต้อง ปล่อยไปออกแบบให้กับเจ้านำ
อ๋อถ้าผู้ใดสนใจที่สิเฮ็ดระบบคือจั่งพี่แหม่มเฮ็ดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะก็คือว่า
ผมก็ไปดูแลให้
พี่แหม่มดูแลให้ได้แม่นบ่คะ
ครับอยู่ไสก็ดูแลให้ได้ บ่ได้ว่าแต่อยู่ในประเทศเราประเทศอื่นผมก็ดูแลให้คือกัน
ค่ะพี่น้อง
ครับ
การระบบจัดการของฟาร์มหมูของพี่แหม่มเนาะค่ะ การระบบในสุขรักษาสุขาภิบาลของหมูเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงการวางระบบต่างๆค่ะ ของพี่แหม่ม สำรวจเบิ่งแล้วเนาะค่ะ สะอาดและหมูก็เติบโตและการระบบจัดการในทุกอย่างแบบ ลงตัว
หมูมันสิร่าเริงแบบนี้
ค่ะ เดี๋ยว
มันจะให้คุณภาพดีกว่า
เดี๋ยวนะคะพี่แหม่มน้ำวังนึงนั่น
มันจะไป
ไหลไปมันก็ลงไปสู่
ลงให้นาลานตากตัวนั้น
อ๋อ ลงไปลานตาก
ครับ
แล้วก็ไปหดผักพืชผักของเฮาได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ถ้าเราอยากหดเราก็จังปล่อยลานจากลานตากไปหด
อ๋อ
แต่ถ้าเราบ่อยากลดเปียกๆเราก็สิ
จ้ะ
กักไว้หั่นหน้าแล้งแล้วมันก็แห้งเราก็ไปกัก
แห้ง อ๋อเฮาก็จั่งค่อยไปเก็บอีกทีหนึ่ง
เราไปกวาดเอา ครับไปเก็บอีกเทื่อนึงเพราะว่าหน้าฝนนี่หญ้ามันคุม
ค่ะ
คุ้มหลายก็เลยบ่เห็นมันไหล ก็อยู่ในลานตากพุ่นละ
ครับ พี่น้องนี่ก็สิมีลานตากอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเพื่อที่สิเฮาสิเก็บเอากากมูลของขี้หมูเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ถ้าเฮาบ่ต้องการเก็บหรือว่าเฮาสิอยากเอารดต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สามารถที่สิไปใส่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเป็นสุดยอดมากเลยค่ะระบบของพี่แหม่มเนาะค่ะก็สิเป็นแบบเหมือนกับพื้นที่
ก็เอาไปใส่ได้เลย
slope ไปพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
พื้นที่ของพี่แหม่มลองใช้
วางระดับ
ค่ะ
ต่ำไปเรื่อยๆตามเป็นขั้นบันไดว่าง่ายๆต่อไป
ตามไปเรื่อยๆ เอาค่ะ
เพื่อการระดับ มันกะสี มันบ่ไหลมันได้ใส่เครื่องดูดเครื่องอย่างมันเสียเงิน
แล้วนะพี่แหม่มอันนี้แม่นหยังกันนะพี่
อันนี้แท่งน้ำกินครับ
น้ำกินหยัง
น้ำกินหมูนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ ตัวนี้คือไอ้แท่งน้ำกินหมูอ่ะสิค่ะ
ครับมันจะมีสองแท่ง จุดประสงค์คือ เวลาเขาทำความสะอาดแท่งเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ปิด ไอ้ตัวนี้
จ้ะ
แล้วก็ปล่อยให้ตัวนี้ไอ้ ไหลปกติเขาก็ทำความสะอาดจังซี่ น้ำสกปรกมันก็สิออก
อ๋อเป็นการจัดการที่ดีเลยเนาะค่ะ
ครับแล้วบัดนี้พอทำความสะอาดตัวนี้เสร็จ เขาก็ ไอ้ เปิดตัวนี้แล้วก็มาปิดตัวพี่แล้วก็มาทำความสะอาดแท่งนี้ต่อไป ครับ
โอ้
ครับมันสิใส่เบา
แต่เฮาสลับกันได้เลย
สลับกันครับ
แล้วพี่แหม่มขอถามเนี่ยค่ะพี่แหม่ม เพิ่นว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยเนาะที่ว่าน้ำกินของพวกสัตว์ที่เฮาเลี้ยงเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นไก่เป็นหมูเป็นเป็ดเนาะค่ะสิมีน้ำ
ครับ ครับ
ชีวภาพนะคะ
ครับ
เป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อที่สิ
น้ำหมักชีวภาพ
จะไปเติมใส่น้ำกินน้ำอันนี้ของเขานี่มีบ่จ้ะ
ของผมบ่ได้เติมเพราะว่าของผมบ่ได้เติมเพราะว่าผมเอา ไอ้พวกนั้นจากยอดหญ้ายามมื้อเช้าผมสิตัดหญ้าให้หมูกิน
อ๋อ
วันละกำต่อหนึ่งตัวก่อนตะวันขึ้น เพราะในยอดหญ้าจะมีฮอร์โมนเร่งโตอยู่หนึ่งชนิด
ค่ะ
แล้วมันสิเฮ็ดให้หมูโตเร็วเพราะว่ามันได้กินวิตามิน
โอ
ห้มูสิบ่ค่อยป่วยพร้อม
ค่ะ
ครับ หมูก็สิบ่ค่อยป่วยเฮาเลยบ่ต้องจำเป็นต้องหมักเพราะว่าเฮาได้ตัวนี้แล้วดีกว่าน้ำหมัก
<laughs> ดีกว่าน้ำหมัก
ครับเพราะว่ามันได้ทุกวัน
อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะพี่น้องว่า ยามมื้อเช้า ตอนเช้าก่อ
ก่อน ครับ
นประมาณ
ตะวันขึ้น
ตะวันขึ้นเนาะ
ครับมันสิระเหยไปกับแสงแดดตัวนี้
ยอดพืช ยอดพืชของเราเนี่ยพืชมันจะเก็บกักพวกไอ
ฮอร์โมนเร่งโต
ฮอร์โมนเร่งโตพวกจุลินทรีย์เนาะเพื่อที่จะ
ครับ
เก็บไปเลี้ยงลำต้น เลี้ยงยอดอะไรต่างๆเนาะ
ครับ
มันมีฮอร์โมนเร่งโตอยู่ในนั้น พี่แหม่มนำส่วนนั้น มาเลี้ยงหมูวันละกำ ไอ้ล็อกละกำสองกำใช่ไหมคะ
เพื่อ ครับ ครับ
เป็นอาหารเป็นฮอร์โมนเลี้ยง เร่งโต
ฮอร์โมนเร่งโต
ค่ะพี่น้องเป็นเคล็ดลับนะคะพี่น้อง
แล้วก็เป็น ยาป้องกันบ่ให้หมูป่วยพร้อม
เป็นยาป้องกันไม่ให้หมูป่วย <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ครับ เพราะว่าคนแก่แต่ก่อนเพื่อนสิบอกว่าพาสัตว์ไปเดินผ่าน้ำหมอก
อ๋อ
เพราะตัวนั้นมันจะมีฮอร์โมนเร่งโตอยู่ในใบไม้ผ่านเข้าทางผิวหนังแน่แล้วก็สัตว์ก็จะได้กินยอดหญ้ายอดหยังตอนเช้าก่อนตะวันขึ้น
ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้อีกเนาะค่ะ
แต่วิตามินมันสิระเหยไป ตอนตะวันขึ้นตามแสงแดดมันสิระเหยตามแสงแดด
ค่ะ เมื่อตะวันขึ้น
ครับ
วิตามินตัวนั้นมันก็จะระเหยไป
ครับ
โอ้โหค่ะ
เราก็ต้องก่อนตะวันขึ้น หรือถ้าบ่มีเวลาก็คือ ตัดต้นกล้วย
ค่ะ
ตัดต้นกล้วยทิ้งแล้วก็ปล่อยมันทั้งยอดมาประมาณสัก2 ใบ
ค่ะ
แล้วก็ตัดเอายอดตัวนั้นก่อนตะวันขึ้น
ค่ะ
ไปหมักเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
คือกัน
อ๋อ เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์อยู่ในนั้น
ได้คือกันตัวนั้นละ ครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้แคลเซียม
อืม
เฮาก็คือเอากันเปลือกหอย
ค่ะ
แต่ว่าผมบ่เอาเพราะ เฮาเสี่ยงโรคติดต่อ
อืม
ครับก็เลยผมก็เลยต้องหลีกเลี่ยงครับ
มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
ครับมันมีข้อดีมีข้อเสีย
นี่มาเบิ่งการจัดการอีกที่หนึ่งเนาะค่ะในไอ้บริเวณล็อกแต่ละล็อกเนาะค่ะ พี่แหม่มก็ได้มีอันนี้ก็คือไอ้ ที่ใส่ถังอาหารเนาะค่ะ
ถังอาหารครับ
ถังอาหาร
ถังหมุนให้หัวอาหารหมู
อันนี้จักเดือนแล้วค่ะพี่แหม่ม
ตัวนี้ยังไม่ถึง2 เดือนครับ
ยังบ่ถึง2 เดือน
ครับ
ยังบ่ถึง2 เดือนนี่ประมาณ
กับประมาณวันที่5นี่จะถึง2 เดือน
ค่ะ ขนาดยังบ่ถึง2 เดือนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งหมูบ่มีตัวผอมเลยค่ะ มีแต่ตัวอุดมสมบูรณ์มีแต่ตัวเหลื่อมๆเนาะค่ะแล้วพี่แหม่มหัวอาหารนี่เปลืองบ่คะ
หัวอาหารถ้าหมูขนาดนี้ประมาณช่วง2 เดือนประมาณหมู12 ตัวนี่ประมาณ2 วันครึ่งต่อ1สอบ
2 วันครึ่งต่อหนึ่งศอก
ครับ
อืม
เพราะว่า2 สอบจะได้5 วัน
10 ตัวเนาะ
12ครับหลอกเป็น 12 ครับ
ไอ้ 10ล็อกนี้12 ตัว อ้าวแล้วพื้นมันคือมื่นค่ะแท้บัดนี้เนี่ยพี่แหม่ม
เพราะว่า
มันสิบ่ไอ้เป็นอันตรายต่อกระดูกหมูบ่
บอเป็นอย่างครับเพราะว่ามันสิชินกับของมันตอนมันยังน้อยมันก็ หาวิธีป้องกันของมันเอง
อ๋อ
ที่ทำพื้นลื่นนี่เพราะว่าต้องการ
ค่ะ
ให้สะโพกหมูจะมีกล้ามเนื้อมันจะเป็นสะโพกใหญ่ กล้ามเนื้อมันจะเยอะน้ำหนักหมูจะเยอะคือกัน
ก็คือว่าหมูอยู่ในนี่ก็คือว่าเขาได้ออกกำลังกายอยู่ตลอดจังซี่แม่นบ่พี่แหม่ม
ครับ ครับ
อ๋อ
เพื่อนก็สีแล่นเล่นของเพื่อนดอก
เข้าใจเนาะค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆพี่แหม่ม
แล้วก็จุดประสงค์ตัวที่2คือทำความสะอาดง่าย พื้นมันไอ้ลื่น
อืม แต่สังเกตเบิ่งว่าบ่สกปรกบ่มีกลิ่นเลยเนาะพี่แหม่มเนาะ
ครับ
คือว่าน้ำชีวภาพอีหยังนี่บ่ได้เอามาราดมาหยังเลยเนาะพี่แหม่มเนาะ
บ่ได้ลาดเลยครับ
อ๋อการจัดการดีเนาะ
เอาหมูออก ภายใน1วันก็คือล้างคอกนะครับก็เข้าไปอยู่แทนใดคือกัน มันสิเล่นกันของมันจังสิล่ะนี่
สะอาดอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง คอกหมูของเราย่างเท้าเปล่าได้สบายมากเลยเนาะค่ะ <laughs> ดีอีหลีค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะพี่น้อง สนใจในระบบการจัดการบ่ว่าสิเป็นการโครงสร้างต่างๆเนาะค่ะ กับการที่เฮาสิ ไอ้ ทำคอกทำหยังระบบของไอ้การเก็บกัก มูลของเขาเนาะค่ะ เพื่อที่สิไปเฮ็ดเป็นแก๊สชีวภาพเนาะค่ะเฮาติดต่อพี่แหม่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
ซอยไทบ้านทั่วประเทศคือกันผมก็เฮ็ดให้ได้ทุกผมก็สิไปคอยแนะนำให้วางแผนให้
อ๋อ
และอธิบายให้ครับเข้าใจแล้วก็ จนเข้าใจพนละไปคำสั่งกลับมาคือ
อืม
มาลองเลี้ยงเบิ่ง
จ้ะ
จักมือสองมือก่อนก็ได้คือกันไผอยากลองก็ให้ลองเบิ่ง มาดูแลเบิ่งว่า เลี้ยงเบิ่งมือสองมือว่าการลักษณะของมันนี่ การเลี้ยงเป็นอยู่ของหมูเป็นจั่งใดสำหรับคนที่บ่เคย
จ้ะ มาหูจักกับหมูเนาะค่ะอ๋อ
ครับ
ได้เนาะค่ะพี่น้อง
ว่าหมูมันต้องการหยังแน่ มันก็สิมีความต้องการของมันมันก็สิแต่ละล็อตมันก็สิต่างกันอยู่
อ๋อ
บางล็อกนี่หั่นมักเล่นกับคน
<laughs> นี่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 ตัวนี้มักเล่นกับคนแท้ๆ
ครับ มักเล่นกับคนขี้สงสัยล่ะ
<laughs> ที่สงสัย
ครับ
ค่ะ เอ้าแล้วขอถามรายได้นะครับ พี่แหม่ม เนี่ยจัง ล็อกนั่นเนาะ10โต
ครับ
10โตนี่พี่แหม่มขายออกจักเดือนจังขายเทื่อหนึ่ง
3 เดือนกับอีก10 วัน
3 เดือนกับอีก10 มื้อเด้อพี่น้องก็ได้ตังค์แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ ตัง
เออ
กาสิได้กำไรประมาณ คอกต่อ10ตัวนี่ก็ประมาณ 20,000 25,000ถ้าบ่ได้อีหลีก็คือบ่ขาดหมื่น
อืม
ถ้าได้ช่วงหมื่นนี่คนเลี้ยงหมูสิบอกว่าขาดทุนแต่ที่จริงบ่ได้ขาดต้นทุนเด้คือกำไรน้อย
ค่ะ ก็คือสิได้กำไรก็บ่มีขาดทุนเนาะค่ะ
ครับ
ก็มีแต่ได้กับได้เนาะค่ะ
มันได้กำไรน้อยคนเลี้ยงหมูเลยบอกว่าขาดทุนจริงๆแล้วมันบ่แม่นขาดทุน
อ๋อ ค่ะ
คือได้กำไรน้อย จะต่อล็อกกับประมาณเฉลี่ยแล้วล็อกละ20,000นะมันได้อยู่ เพราะว่าข้อดีของมันคือหนึ่งทำคอกในหมูมันโตเร็วหมูไม่ป่วย
ค่ะ
มันก็เลย ได้กำไร
เอาพี่แหม่มขอถามอีกเนี่ยค่ะ ว่าแต่ละลอกนี่พี่แหม่มเฉลี่ยเบิ่ง ลอกละจักหมื่นพี่แหม่ม พูดถึงต้องใช้เงินจักบาทจั่งสิได้ส่ำของพี่แหม่มนี่
หมูถ้าผมเฉลี่ยต่อตัวคือหมูหนึ่งตัวใช้ต้นทุนซื้อลูกหมู 1,800หัวอาหาร
ค่ะ
3,000 บาทต่อหนึ่งตัวก็คือได้ขายเลย ถ้าจะเลี้ยงจักตัวก็ไล่คำนวณตัวนี้
เฮาก็ไล่คำนวณตัวนี้ว่าเฮาสิเฮ็ดไอ้กว้างเฮ็ดน้อยส่ำใด
ครับ ครับเฮาสิเลี้ยงจักตัวเฮาคำนวณต่อตัวเลยว่า
เฮาสิเลี้ยงจักโต ค่ะ
หนึ่งตัวราคาลูกหมู 1,800 ค่าหัวอาหาร 3,000 ไปหา 3,500 บาท
ในพื้นที่ของไอ้หมูเฮาสิอยู่นี่แหมพี่ ถ้าโตหนึ่งนี่เฮาสิใช้พื้นที่หลายปานใดพูดถึงเฉลี่ย
เฉลี่ย หมูหนึ่งตัวใช้พื้นที่ 1.5 ตารางเมตร ต่อตัว
อ๋อ 1.5 ตารางเมตรต่อตัวเนาะค่ะ
ตารางเมตร ต่อตัว
เฮาก็คูณเอาเนาะค่ะเฮาสิเอาจัก
เฉลี่ย ครับเฮาสิได้ใช้เลี้ยงจักตัวกะคูณพื้นที่เอา
ใส่เลี้ยงจักโต ค่ะอ๋อ
แต่ก็จะลืม ลบตัวนี้ออกนำ1ตารางเมตร
<laughs> เฮาก็ต้องลบตัวนี้ออกพร้อมเพราะว่าเราต้องเอา
ครับแต่ถ้ามันหลายแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแคบๆเนี่ยเราต้องลบตัวนี้ออกตารางเมตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ระบบจัดการก็ ดียอดเยี่ยมอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งว่าแม้แต่ข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะข้างบนนู้นน่ะค่ะก็สิเป็นระบบไอ้โซลาร์เซลล์ที่เพิ่นเฮ็ดแบบครบวงจรไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ เอา อันนี้พี่แหม่มเบิดจักประมาณหลายปานใดทั้งเบิดนี่โดยเฉลี่ยของพี่แหม่มเนี่ยพี่
ของผมเฉลี่ยไปแล้วมันสิตกประมาณล็อกละ
ราคา ของ
30,000 ต้นทุน
ของละ 30,000อ๋อ
ครับ ล็อกต่อล็อกเลี้ยงหมูนี่ 30,000 ของผมที่เฮ็ดแบบสองครั้งครั้งหนึ่งคือสองล็อกนั่นก็คือเบิด
ค่ะ
60,000 แล้วก็มาขยายเพิ่มตัวนี้ก็เบิดอีก 60,000 ก็พอดีเป็น120,000
นี่ก็คือ พี่แหม่มก็ สิเป็นผู้แนะนำให้พี่น้องอยู่แถบชุมชนของเฮานี่แม่นบ่คะพี่น้อง
ครับ ครับแล้วก็
จังจุดประสงค์นี่พี่แหม่มก็ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแม่นบ่คะได้ยินว่า
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็
<laughs>
เอาประโยชน์จากขี้หมูว่ามัน
อ๋อ
เอามาใช้งานแบบใดมันสิเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เฮ็ดให้
ค่ะ ค่ะ
คอกหมูแบบบ่เหม็นคนรอบข้างนำนะจุดประสงค์เพื่อตัวนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะในระบบการจัดการบ่ว่าสิเป็นการทำคอกหมูหรือว่าการจัดการในระบบสุขาภิบาลของหมูเนาะค่ะ และระบบการทำแก๊สชีวภาพเนาะค่ะที่ ก่อนหน้านี้ได้พาไปเบิ่งเนาะค่ะ ในระบบของแก๊สชีวภาพที่พี่แหม่มได้วางระบบไว้เนาะค่ะ ก็ผู้ใดสนใจก็ให้มา ศึกษาเบิ่งก็ได้เนาะค่ะศึกษาดูงานได้ที่
บ้านตาด ตำบลแพรกอำเภอคำตะกร้าครับ
ค่ะ
จังหวัดสกลนคร
<laughs> จังหวัดสกลนครเนาะค่ะกับบ่ไกลเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าพี่น้องสิสนใจ ติดต่อพี่แหม่มได้โดยตรงโดยส่วนตัวกะสามารถโทรได้เนาะค่ะ ค่ะ ที่เบอร์โทร
เบอร์โทร 0882572759
ค่ะ ตามเบอร์โทรนี่เนาะค่ะ ค่ะ พี่แหม่มบอกว่าทั่วประเทศไทย
ครับ
แม้แต่ต่างประเทศกันยังสิไปได้ค่ะ
แนะนำ ต่างประเทศก็ไป แนะนำให้ได้คือกัน
แนะนำให้ได้ค่ะ ค่ะ
คำว่าบ่เข้าใจภาษากันก็คือใช้ล่าม
เป็น ค่ะ ได้เลยเนาะค่ะ หากพี่น้องท่านใดสนใจในระบบในการจัดการสุขาภิบาลในการเลี้ยงหมูเนาะค่ะ ที่จะทำให้หมูเรามีสุขภาพดีในระบบการจัดการที่สะอาดเนาะค่ะ กะติดต่อได้ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ อีสานสารพันฝากพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ สาระดีๆ ไว้คลิปหน้าคลิปรุ่นเดี๋ยวสินำพาพี่น้องไปเบิงสาระดีๆนำเสนอพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมมสวัสัดีค่ะ
คร บ
ขอบคุณนะคะ
ครับ